ไก่ทอดฉ่ำๆจ้า หมูทอดกรอบๆค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูไก่ทอดหมูสามชั้นทอดนะคะ ของโปรดของลูกชายสะใภ้ตากเอง เริ่มหมักก่อนนะคะ ขั้นแรกเราก็หมักเครื่องก่อนนี่ค่ะ รสดี ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ น้ำปลา เราจะไม่ใส่ซอสหอยนะคะ พี่ๆ เพราะว่าซอสหอยจะทำให้ไก่ไม่กรอบค่ะ อันนี้สะใภ้ตากไม่แน่ใจนะ หรือพี่ๆมีสูตรที่ทำให้กรอบได้ใส่พริกไทยค่ะ ต่อด้วยแป้งกรอบค่ะ แป้งกรอบใส่เยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมอีกนะคะ ตอนหมักไว้ หมักเสร็จ แป้งกรอบคนให้เข้ากันเลยค่ะ ขอน้ำนิดนึง คนไปเติมน้ำนิดนึงนะคะ อย่าเติมเยอะนะ เติมน้ำได้นิดนึง เพื่อให้เครื่องเข้ากันค่ะ ถ้ามีกระเทียมก็ใส่กระเทียมเข้าไปด้วยนะคะ แต่นี่ <laughs> กระเทียมหมดพอดีเลย อร่อยเหมือนกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วหมักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เราค่อยมาทอดกันค่ะ ตั้งน้ำมันเดือดแล้วเอาลงเลยจ้า ทีละชิ้น เริ่มเหลืองแล้วจ้า อีกสักพักหนึ่งนะจ้า เริ่มเหลืองแล้วจ้า นี่ เริ่มเหลืองแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้วจ้า เอาขึ้นได้เลยจ้า